สวัสดีครับ ทริปนี้ผมขอพาไปเที่ยวเกาะกูด อันดามันแห่งทะเลตะวันออก ที่นี่จะมีที่เที่ยวตรงไหนบ้าง กิจกรรมอะไรทำที่พักไหนสวยๆ มีอะไรที่ต้องรู้บ้าง ไปดูกันกับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ
โอเค และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ High Season Pool Villa and Spa เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอพูดถึงเรื่องของการเดินทางสั้นๆ ในการที่จะมาเกาะกูดนี้นะครับ ก็คือว่าเราก็ขับรถมาที่ท่าเรือบุญศิรินะครับ ซึ่งก็มีที่จอดรถนะวันละ ห้าสิบ บาท ทีนี้เราก็ตรวจมาตรการโควิดต่างๆนะครับ แล้วก็ซื้อตั๋วที่นั่นนะครับ ประมาณ ห้าร้อย บาท ที่นี่ก็จะมีได้รอบประมาณบ่ายสองยี่สิบนะครับ มีรอบเดียวนะในช่วงนี้นะครับ นั่งเรือลำใหญ่ๆเลยสบายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเมา นั่งเรือมาประมาณชั่วโมงนึงเนาะ แล้วเราก็มาถึงที่เกาะกูดนะครับ แล้วก็นั่งรถสองแถวนะครับ ต่อมาอีกประมาณสัก สามสิบสี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะมาถึงที่ High Season เรียบร้อยแล้วครับ ที่นี่เขาจะเป็นบรรยากาศแบบไทยๆนะ
เงียบสงบมากด้วย
เออ
อืม
ตกแต่งแล้วเขาก็จะใช้วัสดุอุปกรณ์ธรรมชาติแบบ
ใช่
ไทยๆดีอ่ะ
ดูไม่วุ่นวาย
เออ
พูดอะไรก็พูด
กูรอยัง
หลอกกูสวยยังเฮ้ยนมใหญ่มาก
ที่สุดอะค่ะ
โอ้ย <laughs> จะโชว์จุดขายอย่างเดียว นี่ตรงนี้เป็นหินเยอะๆนะครับ เขาบอกว่าเป็น foot relax นะฮะ เวลามาเดินตามหินก็จะเป็นการแบบนวดเท้าไปในตัว แต่ว่าผมว่าเขาทำไม่ค่อยดีนะ ไม่เห็นรู้สึกว่ามันได้รับการนวดเท้ายังไงเลย
เกาะกูดเนี่ยเดินทางไกลพอสมควรครับ จะมาสักครั้งก็ต้องเลือกรีสอร์ทดีๆไปเลย เราจะได้รู้สึกพักผ่อนอย่างเต็มที่ครับ และ High Season Pool Villa and Spa เป็นรีสอร์ทที่ผมเลือกมาเพราะเป็นหนึ่งในรีสอร์ทที่ติดอันดับ top ๆของเกาะกูดเลยละครับ ห้องพักของผมเป็น Beachfront Suite Pool Villa ครับ เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในรีสอร์ทเลยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรครับ ตกแต่งด้วยโทนสีเหลืองและวัสดุจากธรรมชาติ พนักงานเขาบอกว่าดินที่เกาะกูดเนี่ยสีเหลืองๆครับ เขาเลยตกแต่งที่นี่ให้กลมกลืนเข้ากับธรรมชาติของเกาะกูดครับ ที่สำคัญคือห้องนี้ติดทะเลด้วย
โอ้โห ห้องกว้างโคตรโคตรเลยนะครับ ห้องเล็กห้องน้อยห้องใหญ่นะครับ เต็มไปหมดนะครับ โอ้โห แล้วก็โซนอาบน้ำต่างๆนะเขาทำน่ารักดีนะ มีแบบว่าถ้าอาบน้ำ outdoor เขาก็จะแบบใช้ขันอาบน้ำอะไรเงี้ย เออ แบบสอดแทรกความเป็นแบบไทยๆเนาะ เข้าไปในตามแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ ตกแต่งสวยมาก ผมชอบแบบความโค้งมนของของแต่ละจุดอย่างเงี้ย มันดูผ่อนคลายไง มันแบบเราอยู่ตึกๆมาทั้งชีวิตเนาะ ได้มาเจออะไรแบบเนี้ย เออ มันดูสบายตาดีนะครับ
ห้องพักไทยนี้นะคะ มีแค่สามห้องเท่านั้นเป็น front beach ถ้าสนใจต้องรีบจองเข้ามานะคะ
เราเห็นแต่ในรูปมาไง มัน มัน โห ประมาณนี้ feel ที่คนละเรื่อง คือแบบอยู่ติดทะเลนะครับ แล้วก็มีแบบสระว่ายน้ำเนาะ สีเหลือง สีเขียวสวยมาก และที่มันแปลกและดีมากก็คือว่ามีทางเดินเฉพาะของห้องนี้นะ ตรงไปยังชายหาด แล้วก็แบบไปนั่งเก้าอี้ชมพระอาทิตย์ตก ชมพระอาทิตย์ขึ้น โอ้โห สบายมากเลยแบบเหมือนกับชายหาดมันเป็นของเราเลยอ่ะ โอ้โห ดีเกินเบอร์มากเลยอ่ะ อันเนี้ย
จุดเด่นของ High Season คือห้องพักเขาเป็นพูลวิลล่าทั้งหมดเลยครับ ห้องของเพื่อนผมเนี่ยก็เป็นแบบ grand pool villa ครับ ก็ตกแต่งสวยมากเหมือนกัน มีน้ำมะพร้าวกับเซตผลไม้มารอต้อนรับด้วย คือพื้นที่เขาเยอะมากครับ ในภาพนี่คือห้องน้ำนะเนี่ยมันใหญ่กว่าห้องนอนที่บ้านอีก คือชอบมากครับ สมกับคำว่ามาพักผ่อนสักครั้งหนึ่งจริงๆ มันต้อง perfect แบบนี้เลย แล้วเลือกได้ด้วยนะว่าจะเอารั้วแบบเปิดหรือปิดมิดชิดเพื่อความ private เป็นส่วนตัวเผื่อแบบแก้ผ้าโดดน้ำอะไรอย่างนี้
มิ้นมีไอเนี่ย welcome drink ให้แกด้วย
เออถ้าลิ้นแกนั่นแหละ เอาไว้ล้างปากแก
นานมากแล้วครับที่เราไม่ได้มาทะเลกัน แล้วยิ่งเจอทะเลพร้อมกับวิวพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้ โอ้โห ผมว่ามันสวยมันอยู่ในความฝันเลยละครับ
โอ้ย ไปเล่นนงเล่นน้ำนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันมาสนุกมากนะฮะ แล้วก็ complimentary สำหรับห้องที่นี่ก็ฟรีด้วยครับ มีพวกน้ำอัดลม น้ำแร่ น้ำเปล่าอะไรต่างๆครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปทานข้าวเย็นกัน เขามีแบบเป็นโปรโมชั่นแพ็กเกจสำหรับดินเนอร์อาหารเย็นด้วยครับ
ดินเนอร์ที่ High Season อยู่แถวๆหน้าหาดเลยเป็นสไตล์ไทย restaurant ครับ คืออาหารจากเชฟหน้าตาดีแล้วก็อร่อยมากเลยนะ ประเดิมเมนูแรกเลยคือปูผัดผงกะหรี่ ต้มยำทะเล ผัดฉ่าทะเล แล้วก็ยำทูน่า พวกทอดมันกุ้ง ไข่เจียว ผัดผักต่างๆอะไรเงี้ยครับ กินกันอิ่มมากครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวานเป็นไอศครีมและผลไม้กับบัวลอยมะพร้าวอ่อนครับ
ชอบปูผัดผงกะหรี่รสชาติมันเข้มข้นอร่อยเข้าถึงความเป็นกะหรี่
อืมถ้าพูดถึงกะหรี่นี่คนนี้เลย กูเอาลงจริงนะเนี่ย
เอ้ยเขาจะผูกโบ เขาจะใช้ลิ้นผูกก้านเชอรี่
อ่ะอ่ะทำท
ทำไม่ได้เจม
อืม
ไม่ได้เจม
ยังยังไม่ได้ผูกไว้ก่อน
ำก่อนหน้านี้
เดี๋ยวก็รู้อีกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นผิด กูเล่นผิด
ไม่ไม่ ไม่
โอ้
เดี๋ยวกูกูนะ หักก้านทิ้ง เฮ้ยมันจะเล่นเม็ดเหรอวะเขาก็พูดอยู่ว่าต้องปลูกต้องปลูกก้านเชอรี่แน่เลย
วายแป๊กว่ะ
แต่คือเด็ดก้านออกปลูกก้านไง กูงงกูรอมันตอบกูแล้วมันสติมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วมึงเข้าใจปะ
มัน มันเหมือนมันผิดไปแล้วอ่ะ
แล้วไม่ทำต่อ
แล้วกูจะไปไงต่อดีวะ
ไปไงต่อดีวะ
แล้วก็อมอยู่ในปากแบบตุยตุยตุยแบบเฮ้ยกูจะไปยังไงดีวะหาทางออกไม่ได้
แหมเล่นมุกไม่สำเร็จก็กลับมาห้องดีกว่าครับ เมื่อกลับมาแล้วทาง highseason เขาก็จะมา turn down ห้องให้เรียบร้อยเลย คือจัดเตียงนอนปิดม่านตามจุดต่างๆของห้องแถมด้วยขนมน่ารักน่ารักไว้ข้างเตียงครับ ใส่ใจจริงๆเลยครับ
เวลาไปถ่ายรูปเหนื่อยๆมาอย่างนี้นะได้มาแช่น้ำร้อนอย่างนี้นะครับอยู่ในอ่าง โอ้ยสบายฟินมากเดี๋ยวยังไงคืนนี้ก็พักผ่อนกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปดูสระว่ายน้ำส่วนกลางของที่นี่นะครับกว้างใหญ่มากแล้วก็สวยครับนางแบบทุกคนนี้พร้อมเรียบร้อยนะฮะคืนนี้นอนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปลุยกันครับ เช้าวันนี้นะครับก็น้ำทะเลมันจะลงไปข้างล่าง โอ้โหเมื่อคืนเหมือนท้องเสียนิดหน่อยเพราะว่าตอนเช้าที่มาจากกรุงเทพดันไปกินพวกแบบ ของดองอะไรเงี้ยพื้นที่ของเขานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตรเมื่อคืนเลยใช้อยู่ประมาณสี่ตารางเมตรคือห้องน้ำที่นี่มันก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าพวกยุงแมลงอะไรเงี้ยจะมีเยอะพอสมควรมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเครื่องอาบน้ำอ่าพวกผลิตภัณฑ์อาบน้ำเขาต่างๆทุกอย่างเลยก็คือทำมาจาก อะไรนะมิน
ตะไคร้
ตะไคร้
อืมผลิตภัณฑ์สกัดมาจากตะไคร้
อ๋อโอเค คือ เออคือเข้ามาในห้องแค่กลิ่นก็เป็นกลิ่นตะไคร้แล้วแล้วก็เวลาพวกโลชั่นต่างๆนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆทุกอย่างเป็นตะไคร้หมดเลยแล้วมันเป็นแบบตะไคร้แบบเข้มข้นมากสูดแล้วแบบสดชื่นทำให้ยุงกับแมลงพวกนี้ไม่ค่อยตอมไม่ค่อยกัดเท่าไหร่
สระว่ายน้ำส่วนกลางเขาคือสวยมากครับ เป็นสระน้ำเกลือที่ใหญ่ที่สุดในเกาะกูดเลย ว่ายกันสนุกมาก คือมาช่วงนี้คนน้อยครับ private มาก ใครชอบสระส่วนกลางก็มาว่ายที่นี่ ชอบสระส่วนตัวก็ไปว่ายที่ห้อง ส่วนผมเนี่ยก็ชอบอันนี้ครับ
ตกครึ่งจริงๆเลย คือสำหรับในเกาะกูดเนี่ย High Season เนี่ยถือว่าเป็นเป็นระดับต้นๆของเกาะกูดเหมือนกันนะครับด้วยความที่ Facility ต่างๆก็ค่อนข้างครบครันแล้วก็บริการต่างๆดีเป็นโรงแรมห้าดาวนะครับบรรยากาศก็ดีมากสำหรับใครที่พอมีงบมาหน่อยผมที่นี่ก็เออดีมากๆครับ
เรามาในช่วง low season นะครับ คือพนักงานเขาจะน้อยลงนิดนึง แต่ถ้าช่วง high season เนี่ยเขาจะมีพนักงานเพิ่มขึ้นอีก สี่ห้า เท่าตัวเลยละครับ
แล้วที่เกาะกูดเนี่ยมันค่อนข้างปลอดภัยมากนะครับ เป็นพื้นที่สีเขียว ไม่มีใครติดโควิดเนี่ยมาผ่านมาประมาณสัก สี่ห้า เดือนแล้ว เขาจะบังคับเรื่องของการเดินทางนะครับ ว่าต้องผ่านโดยเรืออย่างเดียวเท่านั้นนะครับ และตรงเรือเขาก็จะมีจุดคัดกรองเลยนะ คุณจะต้องฉีดวัคซีนมา หรือคุณจะต้องมีผลของการตรวจโควิดมา ค่อนข้างแบบปลอดภัยมาก เที่ยวได้แบบสบายใจเหมือนกัน แต่ว่าเวลามาที่นี่ก็ให้ความร่วมมือนะครับ ใส่แมสก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไป รีสอร์ทชื่อว่า Wendy ครับ เพื่อนผมคนหนึ่งเขามาที่เนี่ยทุกปีเลยนะ ปีละครั้ง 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 คือยังไงก็ต้องมาที่นี่ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่เขามีอะไรดีนะครับ ถึงทำให้แขกต่างๆเนี่ยกลับไปที่พักที่เดิมที่เดิมเนี่ยทุกๆครั้งเลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามีอะไรดีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เก็บของก่อนย้ายโรงแรม
โอ้โห ตอนจากกันนี่เขายังมาโบกมือลาให้ด้วยนะครับ service mind สุดๆครับ ที่พักของเราคืนที่สองก็จะเป็น feel สบายๆ พื้นที่เล็กๆกระทัดรัด มีที่พักแค่ สิบเอ็ด ห้องเท่านั้นครับ ที่เนี่ยชื่อว่า Wendy the Pool นะครับ ไม่ใช่ Winnie the Pooh นะ จุดเด่นของเขาคือสระน้ำกว้างๆนี่เลย และหน้าหาดที่ยาวมาก ทำให้มีพื้นที่ไว้ทำกิจกรรมเล่นน้ำถ่ายรูปได้เยอะเลย เรากินข้าวกลางวันกันที่นี่ ซึ่งอาหารก็หน้าตาดีแล้วก็รสชาติอร่อย โดยเฉพาะผัดไทยกุ้งสดครับ ที่พักทุกห้องของที่นี่จะเป็น Pool Access หมดเลยครับ คือว่ายน้ำได้ทุกห้องและห้องก็ไม่ได้เล็กนะครับ ที่สำคัญคือของในตู้เย็นเนี่ยทานฟรีหมดเลยครับ
เออที่พักเขาก็กว้างอยู่เหมือนกันนะ ข้างในห้องน้ำนี่โอ้โหกว้างขวาง แล้วก็มีสระหินอ่ะเออมันดูเป็นกิมมิคดีนะ เป็นแบบสระหินขนาดใหญ่นะครับ ไว้แช่ตัว เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปที่ น้ำตกกัน เดี๋ยวจะไปลองเที่ยวน้ำตกกันว่าช่วงนี้น้ำตกเป็นยังไงกันบ้าง โจเรามาถึงน้ำตกอะไร
น้ำตกตาดหมอก
ไม่ใช่ไอสัตว์คนละ อี พี
แปดหมอก
ตาดหมอก
กูยังไม่ move on จากน้ำตกนั้นเลย
เออ
อ๋อ น้ำตกคลองยายกี
จริงปะเนี่ย
ใช่
โอ้ของเจ้า กูไม่คุยกับแม่งแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรไอ้ตัวนี้
ที่น่ารักคือน้องๆที่ Wendy เนี่ยเข้ามากับเราด้วยนะครับ คอยดูแลความปลอดภัยและก็ให้ข้อมูลเรื่องการท่องเที่ยวที่นี่ครับ ที่เนี่ยเจ๋งมากครับ คือมีเชือกให้โดดน้ำเล่นด้วยนะ ขนาดมิ้นที่ดูคุณหนูคุณหนูยังอยากลองโดดเลยครับ
อ้ายฉันกลัวจังเลยท่าฉันสวยไหม มีใครถ่ายรูปฉันไหม วิดีโอก็ได้อารมณ์สวยๆ
โอ้โห สวยงามครับ และเพื่อนผมจูก็ลองเหมือนกันครับ
มันจะไปยากอะไรวะอ้า โอ้ย
เอ้า นี่จะไม่ให้กูพากเสียงเลยเหรอ
มาแก้ตัวอีกสักทีนึงสิมันจะไปยากตรงไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวน้ำ
โอ้ พอเฮ้อะ คนเจ้าถิ่นที่เนี่ยคือโดดมาจากหน้าผาเลยนะครับ สูงมากๆ น้ำเยอะไหลแรงดีครับ และมีน้องๆจาก Wendy มาคอยดูแลความปลอดภัยให้ด้วย ไม่ต้องกลัวเลย สนุกมากๆ อย่าลืมไปน้ำตกคลองเจ้ากันนะครับหลังจากที่เราเล่นเสร็จครับ เราก็กลับมาที่ Wendy มาว่ายน้ำเล่นอยู่ต่อกันอีกสักหน่อยครับ เพราะว่าสระใหญ่ขนาดนี้คืออดใจไม่ไหวครับ และบรรยากาศก็ดีมาก แค่ได้แช่น้ำมองวิวทะเลแบบนี้ก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆแล้วครับ และต่อไปเราจะไปพายเรือคายักกันครับ
ดูหน้ามิ้นนะ มันให้ใส่เสื้อสีชมพู โอ้โหโคตรตุ๊ดเลยจะเดินไปไหนมาไหนเขาก็คิดว่าเป็นตุ๊ดหน้าไม่มีสาวๆทักทายเลยนะฮะเกาะกูดนี่คือแบบโหดีนะ เงียบสงบมากแล้วคือต้องกราบขอบคุณบุญกุศลของตัวเองนะครับที่ผ่านมาประมาณสองวันแล้วยังไม่เจอฝนเลยนะครับที่เรามาในช่วงหน้าฝนนะครับ คุยกับผัวคุยกับผัว
เราเป็นคิวจ้า
จูคุยกับใครอ่ะ
ลิงไซลิงไซก็ ลิงไซก็
แน่จะไปลิงไซจะไปดูอะไรกันลิงไซ ดูวิวทะเล
มื้อเย็นที่นี่คือจัดอลังการมากครับ เรื่องอื่นไม่เท่าไหร่เรื่องกินสำคัญที่สุดครับ ลองดูเรือลำนี้ซะก่อนฮะ โอ้โห ขนกันมาทั้งทะเลเลย มื้อเย็นที่นี่เขาคืออลังการมากจริงครับ แล้วนั่งมองพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ โอ้โห เป็นภาพที่สวยซะจนผมเนี่ยบรรยายไม่ถูกเลยละครับ
อ๋ออันนี้นะฮะเรามาอาบน้ำกันอยู่ที่ห้องน้ำนะครับคือฟองเยอะมากอันนี้นี่นี่ผลิตภัณฑ์เขานี่เอออันนี้ก็ใช้ดีนะแต่ว่ามานะเห็นไหมเออมันแบบว่าอยู่ในเออตีฟองได้ดีไงขึ้นฟองดีครับเออสบายจังเลย เหมือนมีบ้านส่วนตัวเลย ท่านแน่ยังไม่ไป เมื่อไหร่จะหยุดอัด <laughs> พอแล้ว โอ้โห ถือว่าเป็นวันที่มีกิจกรรมเยอะมากเลยนะครับสำหรับทาง Wendy คือจริงๆแล้ว location น่ะก็อยู่ใกล้ๆกับทางเอ่อไฮ highseason นั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันติดคลองมันมันมันใกล้คลองมากกว่า มันก็เลยเอาเรือคายักเนี่ยไปพายตรงคลองได้อะไรเงี้ยเออจริงๆอยู่ highseason ก็สามารถพายเรือคายักมาตรงคลองได้ แต่ก็จะไกลขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ ทีวีด้านหลังนี่ก็ดู Netflix ได้นะครับ แต่รีสอร์ทที่เนี่ยคือไม่ได้ใหญ่มากนะกลางวันก็เลยมีแบบกิจกรรมเนาะไปแบบเออไอ น้ำตกอะไรเงี้ยได้เงี้ยก็เออพอมีเวลาแล้วแบบช่วงบ่ายๆเย็นๆก็มาพายคายักผมว่าก็เป็นเวลาที่แบบดีนะพระอาทิตย์ตกกำลังสวยๆข้างหน้านะครับได้มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นอนกันก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปที่พักสุดท้ายนะครับที่ชื่อว่า Hideout ครับเพราะว่า Hideout เนี่ยเป็นแบบรีสอร์ทเปิดใหม่นะครับแล้วก็แบบถ่ายรูปสวยมากนะครับอันนี้คือดูใน ไอ จี อะไรอย่างงี้นะเออทันสมัยนะฮะก็เดี๋ยวลองไปดูว่าของจริงจะเป็นยังไงครับบาย
เวลานอนตื่นมาแล้วได้เห็นทะเลเลยเนี่ยมันรู้สึกดีจริงๆเลยนะครับ ต้องลากันไปซะแล้วกับรีสอร์ทเล็กๆที่อบอุ่นแห่งนี้ ผมว่า Wendy เขาเด่นเรื่องบริการและอาหารจริงๆครับ ใครมาผมแนะนำให้ซื้อแพ็กเกจที่พ่วงอาหารไปด้วยเลย รับรองว่าคุ้มแน่นอน โดยเฉพาะมื้อเช้าต้องขนมปังชุบไข่กับน้ำผึ้งอันนี้เลยครับ พอได้มาสัมผัสที่นี่ตามคำบอกเล่าของเพื่อนก็ถือว่าเป็นรีสอร์ทที่คุ้มค่ากับการมาพักผ่อนจริงๆครับ และที่พักต่อไปเป็นที่พักสุดท้ายของเราในทริปนี้ เราไปกันที่ Hideout Resort ครับ รีสอร์ทเปิดใหม่ที่ฮอตฮิตแห่งหนึ่งของเกาะกูดครับ ที่นี่จะเป็นสวนมะพร้าวเก่านะครับ เข้ามาก็จะเจอต้นมะพร้าวสูงมากเลย และคือที่นี่เขาอยู่กับธรรมชาติจริงๆเลยครับ การดีไซน์การออกแบบของที่เนี่ยคือสวยมาก เขาใช้วัสดุธรรมชาติโดยเฉพาะ บวกกับความโค้งมนทำให้รู้สึกผ่อนคลายสบายตาดีจริงๆครับสระที่เนี่ยเขาก็ทำเป็นวงกลมสามวงซ้อนกันนะ สวยมากเลย ผมชอบการดีไซน์ของที่นี่นะ เขาจะใช้ไม้ไผ่ทำเป็นซี่ๆทำให้ดูสวยกลมกลืนกับธรรมชาติ รอบๆของ Hideout เนี่ยไม่มีรีสอร์ทไหนเลยนะครับ ชายหาดตรงนี้เลย private เฉพาะแขกของ Hideout เท่านั้น แถมจำนวนห้องเนี่ยไม่ได้เยอะทำให้ที่นี่มีความเป็นส่วนตัวสูงมาก มีข้อเสียนิดนึงคือด้วยความที่ Hideout หันไปทางทิศใต้ครับเลยจะทำให้ไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นและตกเท่าไหร่ครับ
คือสำหรับใครที่มาที่พักที่ Hideout มินจะจับตูดทำไมเนี่ย
อ่าฟิน
คือมันจะมีเกาะลับเกาะหนึ่งจริงๆมันมีอยู่สองเกาะนั่นแหละก็คือเกาะหนึ่งก็คือสามารถเรามองเห็นได้จาก Hideout เลยแต่ว่าอีกเกาะหนึ่งเราจะต้องเดินเดินมาอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้มันเป็นช่วงประมาณบ่ายๆเนาะเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายรูปแล้วก็เดินไปชมหาดลับดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างคือใครมาที่นี่อย่างน้อยก็อย่าลืมเดินไปตรงจุดนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นไฮไลท์เหมือนกันสิ่งเดียวที่ต้องระวังตรงนี้คืออะไรมิ้น
มะพร้าวค่ะระวังทางมะพร้าวกับลูกมะพร้าวนะคะ
ถ้ามันตกใส่หัวแล้วมันทำให้สมองกระทบกระเทือนแต่ว่าถ้าเป็นมิ้นเนี่ยจะไม่เป็นอะไรเลยนะเพราะว่ามิ้น
ถ้าเป็นเซมอะเซมไม่มีสมองเซมก็เดินไม่เป็นอะไร
ไม่ เราเล่นก่อนอะ
แต่ไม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 ่
เราอยาก แกเหมือนกับแกใช้มุกฉันอะมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้
ไม่ใช่ใครไวก่อนคนนั้นชนะแกมาฉันไม่ได้เรียนแบบเพราะแกยังไม่ได้พูด
แกเลียนแบบอะ ลูกมะพร้าวหล่นใส่หน้าอกหรือเปล่าครับคนนี้
มะพร้าวน้ำหอม
<laughs> มะพร้าวน้ำหอมจริงๆเหรอ
ใช่ลองไหม
เน่าหรือเปล่า
ลองกินน้ำไหม
หอยเม่นหอยเม่น ไอ้นี่ก็ใส่ชุดมาไม่ได้เหมาะกับการมาเลยเนี่ย นี่ชุดมึงอะไรเนี่ยจู
ไอ้เหี้ยเขาบอกจะให้มาถ่ายรูปสวยๆ
<laughs>
แล้วดูเตรียมตัวมา
ไม่คิดว่าจะมาอยู่อย่างนี้
เออ
เฮ้ยแต่มันก็สวยอยู่นะเนี่ยโอ้โหมองไปทางนี้ โอ้โหวางของเอามาประมาณตรงนู้นตรงนู้นละกัน
ต้องได้สักรูปแหละกูมาขนาดนี้ละ
จุดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แค่บังเอิญมาเจอครับ น้ำสีเขียวมรกตสวยมาก มาขนาดนี้ก็ต้องถ่ายรูปกันสักหน่อยนะครับ
สวยอ่ะน่าจะเป็นเกาะลับลมดีด้วยค่ะ
เออเนาะ โอ้ยตรงนี้ location ถือว่าดีมากนะครับมีสองตัวนะครับตอนนี้กำลังโพสท่าเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะถ่ายรูปนะครับ
มันมา standby
น่าจะเป็นจุดดำน้ำที่สวยอะเพราะว่าเห็นคนดำ snorkeling ตรงนี้กันเต็มเลย
โอ้ เออใช่ใช่ตรงนั้นคนดำกัน หลังจากที่เราไป ที่แหลมเมื่อกี้เนาะไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล่นเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาทานอาหารกลางวันกันที่ Hideout นะครับอาหารเย็นก็คงต้องที่นี่ด้วยนะเพราะว่า มันเราไม่มีรถอะเดินทางลำบากเหมือนกันฝากท้องไว้มื้อกลางวันมื้อเย็นที่นี่
ผัดไทยอะไรคะ
อันนี้ของใครของจูเหรอ รีวิวรีวิว
ทำไมวะ พริกหยวกใช่ไหม
มันเอาหลอดไว้อย่างงี้
การมาเที่ยวที่เกาะกูดเนี่ยก็มีหลายอย่างที่น่าประทับใจนะครับ แต่ว่าก็มีอีกอย่างหนึ่งที่คนมาเกาะกูดต้องรู้ แล้วก็เตรียมป้องกันไว้ครับ
สำหรับใครที่มาเกาะกูดนะที่นี่จริงๆแล้วก็ทั้งเกาะกูดเกาะหมากแล้วก็เกาะช้างอ่ะจะมีแมลงตัวนี้เรียกว่าปึ่งทะเลอ่ะเออมันก็จะ กัดพวกเราเนาะพวกตุ่มแดงๆอะไรเงี้ยคือคนที่ไม่แพ้มันก็ไม่เป็นไรไงแต่ว่าบางคนที่แพ้อย่างผมเนี่ยมันก็จะอ่ะไปขาหน่อยไปขาหน่อยครับ มันก็จะเต็มเลยขึ้นนะครับพวกนี้มากัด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  ครับตรงนี้โดนข้อพับนี่โอ้โหอย่างคัน นี่คันมาก คือมันก็แปลกนะที่มันเป็นแมลงที่แบบว่าอยู่แค่ตรงเกาะทางฝั่งตะวันออกอะไรพวกนี้เดี๋ยวนี่ขึ้นยายาให้ป้องอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปหาซื้อแล้วก็เวลาทามันก็จะทำให้ช่วยให้ยุบเร็วขึ้นอะไร
นี่ไอ้ดำ
ไอ้ดำกับไอ้ขาว
ไอ้ดำกับไอ้ขาวเอาเลยเนี่ยไอ้น้ำตาลตัวนี้
ห้องพักของ Hideout เนี่ยจะหันหน้าออกทะเลหมดเลย แม้จะไม่ได้ใหญ่ แต่ก็จัดวางข้าวของไว้ลงตัวดีครับ พวกชากาแฟ snack bar และของในตู้เย็นเป็น complimentary หมดเลย บรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะ
ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นเดี๋ยวแดดเริ่มกำลังน้อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงสระว่ายน้ำนะครับตรงสระว่ายน้ำส่วนกลางของเขาก็เออสีฟ้าสวยมากครับ
ก็อาจวิธีการทำน้ำให้เป็นวงมา โอ้โหเยอะ
และระหว่างที่เรากำลังว่ายน้ำอยู่ดีๆ ก็มีเจ้าผึ้งตัวน้อยครับ ไม่รู้มันมาจากไหนครับ มาเกาะที่หน้าเพื่อนจูครับ
นางแบบที่ต้องทน อย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ไป
มึงลุก
ยังไม่ไป
อีจูมึงวิ่งไปเนี่ยมึงวิ่งไปวนรอบนึงเดี๋ยวมันก็ตามมึงไม่ทัน
Run.
วิ่งไปวิ่งหนีเออเห็นไหมมันตามไม่ทันแล้วมันไปแล้ว เอาไอสัตว์มาหากูแล้ว ถอดแว่นให้มันหน่อย
โอ้ยอยู่ที่หัวเลย
ถอดแว่นดิ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำน้ำดำน้ำ
ไม่ใช่มึง เออมันขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้ว เย้ยกู
โอ๊ย
I've been waiting for Breakthrough of something I've been waiting. It's all in my head lately, oh lately, trying to let go.
โอ้โห เหมือนเป็นรีสอร์ทที่เหมือนทั้งหาดมีแค่เราจริงๆครับ เงียบสงบฟังเสียงคลื่นกับเสียงต้นไม้โดนลมพัดไปพัดมามองท้องฟ้าสีชมพู vanilla sky อื้อหือไม่ค่อยอยากจะกลับเลยละครับ แล้วก็ที่นี่ตอนกลางคืนก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะครับ คนมานั่งชิลกันเต็มเลย เขาว่ากันว่าตอนเรามีความสุขเวลาก็มักจะผ่านไปรวดเร็วแบบนี้ละครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบที่นี่นะครับก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ในการอาบน้ำอ่ะมีที่เป็นแชมพูนะแล้วก็มี เป็น shower shower ก็จะมีสองกลิ่นด้วยและนอกนั้นก็จะมีเป็นโลชั่นทาตัวนะครับแล้วก็มีเป็น hand cream อีกหอมอ่ะดีมากเลยต้องหาขวดสักขวดหนึ่งใส่แล้วมั้งเนี่ยแล้วก็สำหรับใครที่มาที่นี่นะครับก็อาจจะต้องทานอาหารที่นี่นะ ข้าวกลางวันหรือข้าวเย็นอะไรเงี้ยก็คือต้องทานที่นี่เพราะว่าถ้าไม่ได้มีการเช่ารถมอเตอร์ไซค์เช่ารถส่วนตัวในเกาะนี้คือมันก็จะเดินทางลำบากไงเราต้องเตรียมตัวมากินอาหารที่โรงแรมด้วยนะครับข้อดีของเกาะกูดนะเวลาที่มาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเอ่อรถรับส่งนะเวลาที่เราจ่ายค่าเรือเนี่ยเราก็จะมีแบบบริการรับส่งตั้งแต่ท่าเรือไปที่โรงแรมเลยแต่ละจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งโรงแรมไปอีกโรงแรมหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีแบบรถรับส่งไงเรามาที่นี่สามโรงแรมนะเราก็ไม่ได้เช่ารถอะไรเลยเราก็ใช้บริการรถขนส่งไม่ได้มีชาร์จอะไรเพิ่มด้วยก็ถือว่าเออก็ประหยัดดีนะแล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นความร่วมมือของเขาอะที่เขาเหมือนอาจจะบริการนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับเกาะกูดนี่ก็เป็นอะไรที่แบบสวยงามมากนะครับแล้วก็น้ำใสแล้วก็เดินทางอาจจะขับรถไกลนิดนึงถ้ามาจากกรุงเทพนะครับประมาณห้าชั่วโมงแต่ว่าก็คุ้มมากๆที่มาถึงแล้วก็ได้มาเจอแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยโดยเฉพาะพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ <tsk> มันมันแบบโอ้โหมันฝังอยู่ในหัวเลยอะเห็นภาพนั้นแล้วมันแบบตาตึงใจมากๆผมแบบชอบชอบวิวพระอาทิตย์ตกดินของที่นี่มากๆเลยนะครับนานๆทีได้มาเจอธรรมชาติอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออผ่อนคลายมากๆเลยโอเคก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสามที่พักในเกาะกูดนะครับใครชอบที่ไหนก็ลองไปที่นั่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับกับผมเซมเที่ยวสุดตัวแล้วเจอกันทริปหน้าครับผม จบแล้ว
อ๋อ
ยังไง
ควรจะพกน้ำไว้
พกน้ำไว้โอเค
กินบ่อยๆเสร็จแล้วเหรอ
เมียเรียกได้เชี่ยเมียเรียกด่าแล้วชิบหาย
มีเรื่องแล้ว
ครับผมไปแล้วเขาเขาเพิ่งพูดจบ
เกาะกูดเนี่ยเป็น destination ที่น่ามาเยือนมากๆนะครับ ทะเลสวยน้ำใส มีทั้งภูเขาต้นไม้แล้วก็น้ำตกสวยๆเพียบเลย โดยเฉพาะวิวพระอาทิตย์ตกดินที่ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่เหมือนที่ไหนเลยนะครับ เวลาที่ผมไปเที่ยวเนี่ยก็ชอบที่จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้แบบนี้ เพื่อให้ตัวเองและคนรอบข้างได้ดูมันไปด้วยกัน อยากให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสกับธรรมชาติดีๆแบบที่ผมได้ไปเจอมาครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผมจะได้กลับมาที่เกาะกูดอีกครั้งหนึ่ง ยิ่งช่วงโควิดหลายๆโรงแรมก็ต้องปิดตัวไปคือเจ็บตัวกันทุกคนครับ ผมเลยขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆนะฮะที่จะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวเกาะกูดกันครับ เกาะที่ใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของประเทศ เกาะสุดท้ายทางทิศตะวันออกของไทย และที่นี่ก็ถือเป็นอันดามันแห่งทะเลตะวันออกเลย คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวที่สุดที่ผมเคยทำมาเลยครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ดูกันถึงตรงนี้นะครับ ทริปหน้าเราจะไปกันที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามกับผมเซมเที่ยวสุดตัวด้วยนะครับ